พี่น้องชาวจีนในเชียงใหม่ รวมพลังน้ำใจ จีนไทย เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน นำสิ่งของมามอบให้จังหวัดเชียงใหม่ นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอแม่แจ่ม บ่ายวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าอาคารอำนวยการศาลากลาง จังหวัดเชียงใหม่ นายลู่เจียนยู กรรมการบริษัท หนึ่งสองสาม ลิมิเต็ด ไลอิลิตี้ จำกัด พร้อมด้วยผู้แทนของมูลนิธิเรือถังบุดดิสต์ฟาวเดชั่น และบริษัทบาโอจิจำกัด ได้ร่วมกันนำสิ่งของบริจาค ซึ่งประกอบด้วยชุดอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อย ชุด และรองเท้าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คู่มามอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มโดยมีนายทศพล เผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้แทนรับมอบ โดยสิ่งของที่จังหวัดเชียงใหม่ได้รับบริจาคเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มในครั้งนี้มาจากน้ำใจของพี่น้องชาวจีนชาวไทยเชื้อสายจีน และนักธุรกิจชาวจีน ที่ได้เข้ามาพักอาศัย และประกอบธุรกิจอยู่ในประเทศไทย และจังหวัดเชียงใหม่ ที่ต้องการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอแม่แจ่มที่ประสบอุทกภัยรวมถึงชาวเชียงใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ ถือเป็นการตอบแทนที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้โอกาสคนจีน ได้เข้ามาพักอาศัยท่องเที่ยวทำธุรกิจ รวมถึงยังดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของคนจีน
รายงาน
เป็นอย่างดีมาตลอด เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดั่งพี่น้องตามแนวทาง จีนไทย เป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน ซึ่งที่ผ่านมาได้ให้การช่วยเหลือมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่ประสบปัญหากับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ปัญหาหมอกควันไฟป่าและเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่ผ่านมา โดยยินดีที่จะให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆเมื่อพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้รับความเดือดร้อน สำหรับสิ่งของบริจาคในครั้งนี้ทั้งในส่วนของชุดอุปโภคบริโภค ซึ่งประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรวมถึงรองเท้าสำหรับสวมใส่ทางจังหวัดเชียงใหม่ จะมอบหมาย ให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปบริหารจัดการและจัดสรรมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่แจ่มที่ประสบอุทกภัยตามความเหมาะสมต่อไป
รายงาน